สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อเขาจะ take action อะไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ มีเรื่องทั้งหมด3กอง กองที่1นะ 9 ดาบ กองที่2 4 ดาบ อันนี้แค่ไพ่เลือกนะ เอาที่เราชอบและดึงดูดใจเรามากๆ กองที่3 The Lover โอเค ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่1ไพ่9ดาบ ช่วงนี้ตัวเราเองหรือตัวเขาสลับกันก็ได้ อาจจะมีเรื่องให้เครียดคิดเยอะคิดมาก คิดจนไม่รู้จะบอกใคร คิดจนไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันพูดกันไม่ได้ มันได้แต่เก็บไว้คนเดียว อ่ะ หรือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเป็นไมเกรนปวดหัว แต่ก็แบบแค่รู้สึกว่ามักจะมีเรื่องแล้วเก็บไว้คิดคนเดียวอ่ะ ขอดูความสัมพันธ์หน่อยว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เราเปิดไพ่ไว้แล้วเพราะเราขี้เกียจสับ 4 เหรียญ 8 เหรียญ 10 เหรียญ 8 ดาบ ใต้สำรับเป็น อ้าว ไม่มีใต้สำรับ ใบสุดท้ายเป็น คิงถ้วย ความสัมพันธ์นี้จริงๆมันน่าจะมีเรื่องการหึงหวงกันเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ based on ความมั่นคง ความผูกพัน มีการ commitment มีการเป็นครอบครัวกันเรียบร้อยแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้หรือเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อย แล้วก็มีการวางแผนไปถึงอนาคตร่วมกัน คือถ้าคบกันก็ไม่ได้ติดขัดเรื่องการเงินนะ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นในเรื่องการทำงานหาเงินมากกว่า ยุ่งกับเรื่องการหาเงินอะขยันอยากจะมี จริงๆมันอาจจะยังไม่ได้เต็ม10หรอก ก็เลยพยายามที่จะทำให้มันไปถึงเขามาเป็นครอบครัว หรือถ้าเป็นครอบครัวแล้วก็พยายามทำให้ครอบครัวเรามีเงินใช้หรือแบบเหลือๆอะไรเงี้ย พยายามทำให้มันถึงจุดนั้นมากกว่า ฉะนั้นเรื่องการหึงหวงสำหรับเขาหรือเราที่สลับกันได้ ก็เลยมองว่ามันไร้สาระมากๆ พอมันมีเรื่องความขี้หึงขี้หวงกลัวการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์หรือแบบหวงตัวหวงบางสิ่งบางอย่างไม่พูดออกมาปากหนักอะไรเงี้ยเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความลังเล แล้วรู้สึกเครียดรู้สึกอึดอัด บอกเขาก็ไม่ได้ จริงๆเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ คนที่เรามาถามถึง ไม่รู้เลยว่าเราเครียดหรือเราอึดอัดแค่ไหน เขารู้แค่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ไปมั่นคงเรื่อยๆนี่ เจ็บไปรักไปได้นะคะ แล้วก็ บางคู่บางคนแล้วกันเนาะไพ่มันไม่ได้ชัดแต่มันเป็นไพ่เขาเรียกว่าอะไรไพ่แทรกไพ่ซ้อนออกแนวประมาณว่า มีการแอบทำลับหลังกันเกิดขึ้นหรืออะ ในอดีตเคยทำลับหลังจน ไอ้เรื่องที่ทำลับหลัง วันนั้นในอดีตอะมันหลอนมากๆจนถึงทุกวันนี้มันก็เลยทำให้เรื่องการหึงการหวงเนี่ยมันยังไม่หมดไปจากความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนเพื่อนเยอะเป็นคนเข้าสังคมเก่งมักจะแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาคนอื่นอะ ชอบเรื่องการกินดื่มมาก แต่ไม่ค่อยจอยกับครอบครัวสักเท่าไหร่พอมาในโหมดครอบครัวค่อนข้างที่จะจริงจังแต่ถ้าเป็นโหมดแบบอยู่กับคนอื่นก็คือ enjoy มากๆอะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ The World The Sun เด็กถ้วย Justice สองเหรียญ Temperance สองไม้10ไม้7ไม้แล้วก็3เหรียญ สิ่งที่เขาจะทำกับความสัมพันธ์นี้นะคะเรามองว่าเขาจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นที่หนึ่งเขาจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้แล้วมันมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์สูงมากเขาจะให้ความยุติธรรมเขาจะให้ความถูกต้องหรือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่ได้ความยุติธรรมไปแล้ว เขาจะยังรักษาความยุติธรรมนั้นไว้ให้เราอยู่ แต่ช่วงนี้มันจะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกนิดนึงเนาะในบางคู่ถ้าอยากมีน้องนะย้ำว่าถ้าอยากมีมันมีโอกาสที่จะมีสูงมากมากๆลองลดเรื่องความเครียดแล้วลดเรื่องการทำงานหนักลงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมี ที่ผ่านมาถ้าเขา มันไม่เชิงไม่ใส่ใจเรารู้สึกว่าเขาจะทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกว่านี้ เขาจะดูว่าอะไรคือความสุขเขาจะดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราแฮปปี้อ่ะหรือในอดีตสิ่งอะไรที่มันเคยทำแล้วมีความสุขกันอ่ะ พยายามจะปรับเปลี่ยนพยายามจะทำให้มันดีขึ้น ให้เราเป็นที่หนึ่งแล้ว <laughs> แต่ตัวเขาเองก็ ค่อนข้างเอาแต่ใจและเอาตัวเองเป็นหลักเหมือนกันนะ เขาจะยังไม่ทิ้งนะความสัมพันธ์นี้มันจะมีการไปต่อซึ่งดีมากๆก็เลยไม่อยากให้เครียดหรือคิดเยอะคิดมากตัวเขาเองอาจจะ ยุ่งเรื่องงานหรือมีภาระมีเรื่องให้ต้องเครียดคิดเยอะคิดมากแบกรับไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยหวานในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่แต่เรามองว่าเนี่ยนับจากวันนี้ไป3 เดือนเขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้น ก็ระวังเรื่องการตามส่องตามดูหน่อยละกันถ้าบางคนไม่ชอบแล้วมันอาจจะวีน อะแต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยเขาไม่ใส่ใจฉันเลยนับจากวันนี้ไป3 เดือนเขาจะแบบหันมาใส่ใจส่องมากขึ้นพูดมากขึ้นเกี่ยวกับโซเชียลทำไมเธอไม่เห็นลงรูปคู่กับเราเลยอะทำไมเธอไม่เห็นแท็กเราอะไรประมาณเนี้ยที่ทำให้รู้สึกว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยเราชอบเรายิ้มเราดีใจ จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ รู้สึกว่า เขาจะพยายามมากขึ้นในความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรานิ่งขึ้นด้วยหรือเปล่าเราเริ่มเอาจริงเอาจังขึ้นด้วยหรือเปล่ามันเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้การละตัวเขาไม่ได้อยากจะทิ้งฉะนั้นถ้าเขายังอยากไปต่อเขาเองจะต้องเข้าหา เดี๋ยวมันจะมีการพูดคุยกันในเรื่องที่ชอบเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคำว่าพยายาม มันก็ค่อนข้างที่จะฝืดพอสมควร ก็ลองปรับกันดูนะคะแต่เรามองว่ามันไม่แย่อะลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีลัคนาราศีกันย์ลัคนาราศีสิงห์ อควาเรียสกุมแล้วก็มังกรค่ะสำหรับกองที่1ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะใครมี pick a card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ กองที่2ไพ่สี่ดาบ กองที่2ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมามันเคยดีกว่านี้มันเคยให้ใจกันมากกว่านี้มันเคยแบบ ดูแลมี feel ดีกว่านี้ feel แฟน feel เอ็นดู feel enjoy กันดีกว่านี้แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะนิ่งมาก นิ่งแบบไม่เดินหน้านะแต่ก็ไม่ได้แย่ลงแต่คือนิ่งแบบไม่ทำอะไรเลยเหรอ ขอดูความสัมพันธ์ของเรากับเขาหน่อยว่าตอนนี้มันเป็นไงบ้าง เดท ว้าว5 เหรียญ Devil The Moon 5 ดาบ พิจิกมังกรได้ มีนได้ ลัคนาราศีอ่ะเดี๋ยวเปิดเลยละกัน มีนเอ้ยเมถุน พฤษภธนูแล้วก็พิจิก ความสัมพันธ์เนี่ยนะถ้าไม่อิงตามลัคนาราศีที่เปิดไปเรารู้สึกว่า อาจจะเคยจบกันมาก่อน แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ ถ้าไม่จบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ปรับปรุงตัวแก้นิสัยเก่าๆเลิกทำนิสัยเก่าๆเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์แล้วก็ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นการไปต่อที่ยากจังเลยเหนื่อยใจจังเลย toxic จังเลย หนทางในการจะได้คบกันทำไมมันยากจังเลยต่างคนต่างรู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่ก็ยังเลือกที่จะไปต่อเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะลุ่มหลง ไม่ว่าจะร่างกายภายนอกคำพูดคำจาหรือชอบจังเลยเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแต่ไม่เห็นภาพเลยว่าจะทำยังไงถึงได้คบกันหรือทำยังไงถึงจะได้อยู่ด้วยกันแบบถูกต้อง บางคู่บางคนนะคะเน้นย้ำว่าน้อยก็ได้นะ ไม่ใช่ทุกคนอาจจะเป็นรักสามเศร้าเป็นความสัมพันธ์แบบ friend with benefit หรือเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ใช่สายขาวขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ถูกต้องขนาดนั้น เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องให้วิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้หนักมาก แล้วบางคู่บางคนอาจจะรักๆเลิกๆ <laughs> รักๆเลิกๆกันมา หลายรอบแล้วก็ได้ ติดเรื่องอีโก้ เครียดคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ แต่ถ้าถามว่าจะทิ้งไปเลยไหมก็ไม่ มันมีคนหนึ่งที่มีความสุขในการที่จะไปต่อ แต่อีกคนหนึ่งเฉยๆอ่ะ ก็ไปก็คบกันไปวันๆอ่ะ เขาไม่ได้ enjoy moment ขนาดนั้น อ๋อ บางคู่นะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้าหรือเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้อง มันก็ถูกต้อง ถูกต้องเลย คบกันอย่างเปิดเผยถูกต้องเลย แต่ toxic เหลือเกิน แต่สะสมเรื่องทรมานใจกันเหลือเกิน สะสมเรื่องคำพูดไม่เข้าหู คำพูดเอาแต่ใจ คำพูดที่ทุกครั้งที่ทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นตบตี แต่เป็นการทะเลาะกันแบบว่าพูดจาให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บ เจ็บจนตาย <laughs> พูดจาให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมอ่ะ คบกันถูกต้องเลย แต่ว่ามันเลิกกันไม่ได้เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกไว้ เช่นบางคู่อาจจะเป็นลูก บางคู่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จดทะเบียนแล้ว หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้เลิกกันยากอ่ะ ได้หมดเลยอ่ะ งั้นขอถามหน่อยว่า แล้วเขาจะ take action ยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ จะ Hierophant เจ็ดดาบ King เหรียญ 6เหรียญ 1ไม้ 6ไม้ 1ถ้วย 5ถ้วย โอเค Queen เหรียญ 9ไม้ ก็ไม่ได้ทำไง ถ้าแต่งงานกันแล้วหรือจดทะเบียนหรืออยู่ด้วยกันแบบผู้ใหญ่รับรู้ก็อยู่กันต่อไป ก็เพราะว่าก็ต้องเป็นเธอ ฉันไม่ได้คิดจะทิ้งเธออยู่แล้ว เพราะเธอคือคนที่เหมาะสม ไม่ใช่เพราะฉันรัก รักไหมรัก รัก รักมากแหละ รักขนาดนั้นแหละ แต่คนที่เราถามถึง อันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ลองไปสังเกตดู คบด้วยอารมณ์แบบว่า คนนี้เหมาะที่จะเป็นแฟน หลายๆอย่างมันเหมาะ สถานะทางสังคม การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันไม่ต้องปรับเยอะ เธอยอมเขานี่ มันคบด้วยความเหมาะ มันมีการให้และรับไม่เท่ากัน มันมีความเป็นห่วงเป็นใย จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่า ฝ่ายไหนที่เป็นคนคอยให้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความรู้สึกหรือเรื่องอะไรต่างๆ ก็เป็นฝ่ายนั้นที่ให้อยู่ฝ่ายเดียว แล้วเขารู้สึกว่าเขาทำงานหนักมากในความสัมพันธ์ เขาพยายามหนักมากๆ ต่อให้เขากะล่อนปิ้นป้อนหรือแอบทำอะไรลับหลังยังไง คนอื่นก็ เป็นแค่เล็กๆน้อยๆที่เขาให้ เพราะที่ได้จากเขาเยอะมากๆจริงๆก็คือเรา อย่างที่บอกนะคะ ต่อให้ทะเลาะกันหรือมีปากเสียง ซึ่งมีโอกาสนะ แนวโน้มในอนาคตอะ จริงๆเขาพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น หรือใครสักคนหนึ่ง พยายามที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แบบ เอ้ยเธอเมื่อไหร่จะแต่งอะเมื่อไหร่จะจดทะเบียนอะอะไรเงี้ย แต่จริงๆลึกๆแล้วมันไม่ได้อยาก มันไม่ได้ ความคิดเห็นไม่ได้ตรงกันกับเรื่องนี้ขนาดนั้นในเรื่องการเข้าหาผู้ใหญ่หรือการทำอะไรให้มันถูกต้อง แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ทำสิ แต่ก็ทำด้วยความ คือมันไม่ได้ไม่เต็มใจ มันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำและเขาจะทำ แต่เขากลัวความผิดหวัง เขานอยอ่ะ เขาทำไปด้วยความนอย ความเศร้า take action ที่เขาจะทำคือเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันเดินไปข้างหน้า ต่อให้เขาจะแบบเหนื่อย หรือต่อให้เขาอยากทิ้งอยากเท เขาก็จะไม่ทิ้งไม่เท เขาก็จะยังมีเราไว้ให้ความถูกต้องให้ความยุติธรรมให้ความแบบ เข้าตามตอกออกตามประตู ความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังมากๆเลยคือการมองข้อเสียกัน การจมปักแต่ข้อเสียจน น่าจะเป็นเขานะ เราทั้งคู่ได้เลย ไม่ใช่แค่เขาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย เขาก็ล่อนอะ เขารู้หลบเป็นหลีกอะ ไม่งงเนาะ แล้วมันเลยทำให้แบบบั่นทอนกันเรื่อยๆ รักไหม รักทั้งคู่ แต่ต่างฝ่ายต่างรักกันมากเลยนะ แต่อันนี้เธอก็ทำไม่ดีอะ แล้วมันฝังอะ แล้วมันจำ แล้วมันก็ไม่ได้มองข้อดีของกันและกันเลยอะ แนวโน้ม มันจะดีขึ้น มันจะไม่ทิ้ง มันจะยังรัก อาจจะได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆร่วมกันก็ได้นะ หรือใครก็ตามสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ระวังเจอการแบบ ความเจ้าเล่ห์ การมีไหวพริบเพื่อที่จะทำให้ได้เริ่มความสัมพันธ์ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาจะ take action กับคนกองที่2นะคะ Pick a Card วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ใครมีหัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ กองที่3นะคะ หัวข้อนี้ The Lover จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะรักแรกพบรักแรกเห็นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออยู่ใกล้กันเกินไปก็ไม่ดีห่างกันเกินไปก็ไม่ได้ ต้องดูกันในระยะยาวมากๆเลยนะในความสัมพันธ์นี้ไม่งั้นมันแบบ เพราะว่ามันชอบตั้งแต่แรกเห็นไง มันเลยหมายความว่าจะไปต่อกันยากอะ ขอดูความสัมพันธ์หน่อยนะคะว่า มันเป็นยังไง ตอนนี้ The Tower 7 เหรียญ คิงไม้ เราอาจจะดีลกับผู้ชายเจ้าชู้ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์ตรงนี้อะ ช่วงนี้ อ่ะ ใครที่เป็นคู่กันแล้วที่อยู่บ้านเดียวกันมันมีโอกาสที่จะซ่อมสร้างต่อเติมบ้าน ใครที่ไม่ได้เป็นคู่กันหรืออ่ะก็เป็นคู่กันรวมไปด้วยก็ได้แต่ว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับบ้านอ่ะ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการมีปากเสียงเรื่องการทะเลาะแล้วก็ทะเลาะกระทันหันอะทะเลาะเพราะอะไรเพราะคนอื่นเพราะคนกลางเพราะ เพื่อนเพราะเกมเพราะงานหรือเพราะอะไรก็ตามที่มันมาแทรกกลางในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้มีการทุ่มเททั้งใจและเงินตัวเขาเอง สลับกันได้นะเป็นเราก็ได้ บ้างานมากๆทำงานหนักมากๆแล้วก็เข้าสังคมเก่งมากๆเช่นกันมีการกระล่อนปิ้นป้อนด้วยนะ คือเจ้าเล่ห์อ่ะถ้าให้พูดตรงๆแต่เป็นคนเจ้าเล่ห์แบบมีชั้นเชิงแล้วก็ มีความผูกพันกันมากเลยค่ะมีความเป็นครอบครัวกันรู้สึกผูกพันรู้สึกอบอุ่นใจคาดหวังว่าสุดท้ายแล้วปลายทางก็จะต้องได้คบกันอยู่แล้วนี่ก็มันมาถึงขั้นนี้แล้วว่ามันคบกันมาถึงขั้นนี้แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่จะต้องเจอกันอยู่แล้วพรหมลิขิตได้ไหมอ่ะได้แต่ว่าก็ต้องดูนะว่าลิขิตให้มาเจอกันดีหรือไม่ดีอะนะ ความสัมพันธ์เนี้ยวุ่นวายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดีก็ดีได้พักหนึ่งแล้วแย่ก็แย่ดิ่งสุดเลยนะแล้วก็ดิ่งสุดอยู่พักหนึ่งอะลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะเมถุนได้นะ แล้วก็ตุล มีน กรกฎเมษโอเค อาจจะตรงที่เนื้อหาความสัมพันธ์ที่บอกหรือตรงที่ลัคนาก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะแล้วเขาจะ take action อะไรต่อจากความสัมพันธ์นี้ Magician 1 ดาบ 6 ดาบ 2 ถ้วย Queen ไม้ Emperor 4 ไม้ 8 ไม้เด็กดาบแล้วก็ The Star ราศีกุมได้ ความสัมพันธ์นี้เอาจริงๆป่ะ ถ้ามันเป็นรักสามเศร้าหรือถ้ามันมีหลายคนในความสัมพันธ์ขออ่านกรณีนี้ก่อนซึ่งมันแป๊บเดียว รู้สึกว่าเขาก็ยังไปต่อ เขาวางแผนมาแล้วเขาตั้งใจนะที่ทำให้มันเป็นแบบนี้เขาเคยคิดอยากจะตัดจบแต่มันตัดจบไม่ได้มันอาจจะมีความเป็นเพื่อนความผูกพัน แล้วอีกคนนึงที่เขามีอยู่อะเราไม่รู้ว่าใครมาก่อนใครมาหลังแต่เรารู้สึกว่า อีกคนนึงมันเป็นหน้าที่ที่ต้องไปต่อเรื่อยๆถ้ามีครอบครัวมีลูกแล้วเขาก็ต้องดูแลลูก ส่วนอีกคนนึงมันคือไม่ได้หลงด้วยนะเพราะไพ่หลงไม่ได้ขึ้นตรงนี้ เราถึงบอกว่าให้ดูกันในระยะยาวชอบอยากพัฒนาความสัมพันธ์เธอดูมั่นใจในตัวเองเธอดูแบบ ดูน่าคว้ามาให้ได้จังเลย เธอดูอารมณ์แปรปรวนแต่ก็ดูน่าค้นหา อยากพูดคุยด้วยตลอดอ่ะอันนี้ในกรณีรักสามเศร้านะ ในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับรักสามเศร้าเลย สิ่งที่เขาจะ take action นับจากวันนี้นะ เขาจะ รับผิดชอบเรา หมายถึงรับผิดชอบดูแล เขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ อันนี้ไม่ได้ว่านะ แล้วก็ ไม่ได้เฟมินิสต์ขนาดนั้นอะแค่อยากจะบอกว่า เขาเลี้ยงได้ เขาอยากจ่าย เขาอยากดูแล เขามีความเชื่อว่าก็เขาเป็นผู้นำเขาต้องดูแล แล้วก็เขาจะจัดแจงในหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์ เขาจะเป็นคนจัดแจง แต่ต้องระวังเรื่องคำพูดแทงใจดำ แล้วก็ถ้าที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาเขาจะตัดจบปัญหาแล้วก็ไปต่อกับเรา ในบางคู่ในบางคนอาจจะมีการโยกย้ายเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ มันมีคนที่การงานมั่นคง คงไม่ได้ย้ายหรอก ส่วนอีกคนหนึ่งอยากที่จะโยกย้าย อยากที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบจำใจนะ ถ้าพูดถึงว่างานเยอะไงก็เลยย้าย นั่นแหละก็ไม่ได้อยากจะไปแต่ที่ไปเพราะว่างานเยอะ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำ แล้วก็ มันมีโอกาสที่จะมาพบเจอกัน มีโอกาสที่จะสังสรรค์ปาร์ตี้หรืออยู่กันด้วยความสบายใจอะค่ะ ตัวเขาเองชอบไหมก็ชอบ แต่นิสัยเขามันหัวดื้อหัวรั้น แล้วเขาก็จะออกแนวแบบว่า ต่อต้านอะกวนอะกวนประสาทมากๆ ช่วงนี้มันอาจจะมีการตามส่องตามมองกันในโซเชียลเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะ ทำอะไรที่เราไม่ได้คาดคิด ทำเยอะมาก ทำแบบสม่ำเสมอ ทำรัวๆ ทำมาจนเราแบบเป็นไรปะเนี่ย ทำอะไรผิดมาปะเนี่ย ทำดีด้วยนะ พูดจาดี พูดจาออดอ้อน หรือทำอะไรที่เราไม่ได้คาดคิด ซึ่งมันเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นข่าวดีที่เราโอเคอะ เราก็เลยจะงง ถ้าทะเลาะกันมันจะได้คืนดี มันจะได้ปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันจะได้ตามที่หวัง ขอแค่อยู่เฉยๆ มั่นใจในตัวเอง อยู่นิ่งๆในพื้นที่ตัวเองแบบ ไม่ได้เรียกร้องอะไรอะ เดี๋ยวเขาจะให้เอง เราอะอาจจะดูเขาไม่ออกว่าตอนนี้เขารู้สึกหรือเขาจะทำอะไรนะ แต่เขาคิดทุกอย่างไว้ในหัวหมดแล้ว เขาเตรียมการที่จะทำหมดแล้ว ฉะนั้นเรารอเลย ภายใน 3 เดือนเนี้ยนับจากวันที่เปิดไพ่ โอเคค่ะ สำหรับกองที่ 3 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ